สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองป่ายนะคะวันนี้อยู่กับน้องผู้น้อยคิวแตกนะคะกับรายการ รายการโคตรแม่อะไรสุบัดี
และการมั่วสุม
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เออรายการมั่วสุมค่ะ มั่วสุมรายการเซ็กหมูมั่วสุมค่ะ โซเพนี่นะคะมากับอันนี้รับบทเป็นแม่เราค่ะอันนี้เป็นกะหรี่ในสังกัดนะคะพี่น้องค่ะ
เออ
วันนี้นะคะหลังจากที่เขาอัน เฮ็ดมกยังก็สูมกมก
มกมกปลาสวาย
มกปลาสวายนะคะพี่น้องมันเกิดแบบว่าเห็นผักกระเงี้ยงแล้วเกิดแบบอยากหมกหน่อไม้กับแกงหน่อไม้นะคะพี่น้องคะจะมาหาหน่อไม้นะคะพี่น้องคะอยู่หลังบ้านเราเองนะคะซึ่งเก็บหน่อไม้ก้อนพี่น้องคะจังสิมา เก็บพืชผักสวนครัวไปใส่แกงนะคะพี่น้องคะตามมาพี่น้องว่านี่เมื่อวานนี่สุดกูเงาเงาสู มือเอ๊ะนั่น
ตัดออกค่ะ
นั่นนั่นนั่น
เออ
เดี๋ยวเขาจะเข้าสู่
เหยียบน้ำ
น้ำกอตีนกู มันจะลาบ
แล้วสิมีสมอนใหม่
มา
กูเห็นอยู่นอนหนึ่งมั้งว่าว่าสิเก็บมาอยู่
เนาะ
นี่แหละสาที่เขาวานแหได้ว่านี่น้องผึ่งวานแหได้ป่าประมาณเกือบสิบตัวนี่ละ
ให้บอกไหมให้บอกไหมให้บอกไหม
กูวานแหได้เด้อ
เจ้าบ่อ๋อ
กูถือกูซีเบ็ดบ่ได้ไงกูเลยได้วานแหเอา
อ๋อ
มีน้ำตกนะจ๊ะ เล่นบ่กีบ
บ่เป็นหยังจ้า
บอก ข้าได้กูมาซีเบ็ดกูกับบอกอันนั้นเด้ อันนี้ก็เป็นมันไหลลงมาจากปลาเข่าเฮานะครับอันนี้ก็ปลาข้าวเราในแอมหัวไว้นะครับว่าหัวจะกิน เอาสุดสุดเป็นเงี้ยวๆเนาะ
พ่อแม่ดอกค้าจะสั่น
บอบอ อีกกี่คันมึงใส่มึงห่มผ้านอนกูได้นี่ น้ำอันนี้ของเราไหมนี่
อืม ยุ่งหลายได้พากันเข้ามาอย่างบุ
นี่ไงน้องมาอยู่นี่นี่นี่
อันของมันยุ่งแอร์
กูเห็นอยู่นอนหนึ่งมั้ง
สวนยางของเราทุกคน อีพอแล้วสิมาเมื่อกี่ยางอยู่นี่
อุ้ยน้ำขึ้นเลยอุ้ยเจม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 กบกบเป็นบ่ อันมันที่โผล่หัวนี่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 
เออเด็กกบ
นี่ฉันซีดเบ็ดมานั่งเฝ้าฉันเมื่อวานนี่เห็นว่าพี่น้อง โผล่หัว
บ่เห็นดอก
ฮะ
บ่เห็นดอกสอนในกล่อง
ป้อนกูรู้สึกว่าน้ำขึ้นหรือเปล่านี่
เออนั่นได้น้ำมันไหลมา
น้ำขึ้นกูว่าอยู่พุทธทวมกระสั่งกบละพุ่น
กบตายซะเนาะดิ
น้ำขึ้นเมื่อวานนี่มันไม่ได้สูงปะนี่ไง มันยังมีหมองเขาซีซีเบ็ดอยู่ด้วยนี่มันบ่เริ่มบ่มีแล้วดิ
น้ำปอน
ฮักอันปอนปอนนี่นอน
ถ้าปอกไปใจพี่ก็ได้ดิล่ะ
เออปอกไปเลย
มาเลยฉันปอกเองก็ได้
อืม
ฟังมา
แล้วกูต้องอ่อนไปเบิ่งฟังพุ่นน้องมันมีสองก่อก่อพุ่นก็มีได้ตัวเป็นซองเบิ่ง
มาค่ะ
อีป่อนมันว่ามันสีมกเสะหยังก็คือกะทิกับ หมูสามสั้น
นอเดี๋ยวนี้หมกได้แปดหมกคุณได้ดิ
ถูกนะ นั่นนะ
ซองมองดู
เออ
ตากว่าแห้งบดีอยู่มันต้องบางเทื่อมันก็สีเลื่อยขึ้นไปข้างเทิงแต่นิดนึงหั่นน่ะ ฮันดีมันว่านั่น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  นั่นนั่นสูงสูงนั่นนั่น
เออเออของคุณ
เอ๊ะเอ๊ะ อีน่ะฮักว่าสิดีตาอีทั้งอยู่ที่กูให้นะคะ มีแบบแผนกนะพี่น้องเป็นแผนกหมุนกับอีแผนกจากแผนกอันนั้นปอกหน่อไม้
เบิร์ดแหละ
เอามีสองนอตี
เออ นี่ก่อนแล้วเนาะ น้องยังบ่คงน้องยังบ่งอกขึ้นมาอยู่
เออมันมาท่านงอกตัวเนี่ยแค่ในแต่ว่าข้างบนมันมีหน่อไม้อยู่ทุกคน ข้างบนก็มีหน่อไม้อีกนะคะก็เลย จักไว้ให้สิขายกูสิขายหน่อไม้นี่ว่าน้าป่อน ชุดละ
ต้องหัวฉัน
เพื่อนขายแม่มึงขายชุดเท่าไหร่น่ะป่อน
อะไร
หน่อไม้น่ะ
มาหักมาเง่าเถอะเดี๋ยวนี้นี่
เอามันก็ตัดอันตัดลามมันออกมันจะมีอันเป็นขอมันอยู่ง่ายอีกีพัน
อ๋อเอาเอาขออีกเนาะ
เออ
ดีฉันจะเลยจะออก
เพื่อนขายเท่าไหร่น่ะ
เอาถุงละถุงถุงมันมันถุงละสี่สิบบาทหรือเปล่า
เขาก็ขายถุงละสี่สิบบาทแต่ ขายสไลด์เพื่อนไปสไลด์เพื่อแกงเขาเพื่อนเอาไปแกงนะ
เฮ้ย
ขายอยู่ขนาดเดียวกันยังบนอันนี้คนนึง อะไรอ่ะ
บางอย่าง
แต่ไม่มีบ่อละกอนี่ก่อนนี้ก็เป็นก่อใหญ่อยู่
จะนี่อยู่ดิ
นี่แล้วมันเลื่อยขึ้นเทิงคุณเบิร์ดละพุน
มันเลี้ยวไปแล้ว
เออ
หน่อไม้มันเหี่ยวหมดแล้ว เออ
ไป บ่มี
เออน้องไงหมดเหรอ
แม่เบิดแล้ว
มันกระถือฝนเนาะมันก็เหี่ยวขึ้นมาแล้วพอ
ป่ะป่ะ เราจะเข้าครัวนะคะทุกคนค่ะบอกขอสิรักขอสิรักอันนั้น บักเขือขึ้นอุ้ยเห็นบักเขือขึ้นอยากอยากกินลาบเท่านี่พี่น้อง บักเขือขึ้นหลายๆ เบิดแล้วอ่ะ
ไปเบิ่งก่อนทั้งอันอีกด้วยล่ะ
ข้างบนน่าจะมีอยู่
นี่ดิเนี่ยปลาอย่างอะดิ
โอ้ยบ่อีห่ามึงไปแต่ยุ่งหามกูนี่ ฟังนะเขาพูดอะไรแต่เธอ
ของเพิ่น มีหัวกันอยู่
เออมีหัวกันไว้อยู่
ไม่ใช่เข้า
อ่ะเออได้สนิทกันได้ได้แกงหน่อหนึ่งนะนี่
น้อยต่อหายตอนนึงก็ละจากนอสองนอเอา
อืม เอาอีกเจ้านอสองนอตามมาค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ละเสียไปใช่ละกบอะ
โอ้มันมันโผล่หัวอยู่นี่เหรอบางหัน นี่ดิ พวกแมนขอน นี่เห็นไหมตั้งกระเทย กี้มึงไหวหน่าเป็นอยู่บอก
เป็น
ตัวลงรู้นี่
แต่ว่าฉันกับบ่ค่อยไหวแข็งนะ ต้องหายบ่แข็งจ้ะ
แข็งบ่ปอนแข็งบ่
บอลแข็งอยู่
ไม่แข็งบ่ปอนนี่แข็งอยู่มันบ่
แข็งอยู่หน่อยนึง
มึงมึงบ่แข็งบ่
แข็งเป็นบางมื้อ
มันบ่
อืม
อันที่แข็งเนี่ยเขาไม่เป็นสากบ่เนาะ
หมายถึงไหวน้ำแข็ง
อะไรก็ไม่รู้
เออ
ไหวน้ำแข็งมาก่อนเนาะ
เก้าเออ
ไม่ยายหลับอยากนั่นไม่ยายหลับอยาก อยากไลฟ์พี่น้องขาอันนี้เราจะทำ กับข้าวกินเขาจะเฮ็ดไว้แรงแหละแต่ว่าเขาจะจะจะกินตอนใดก็บ่รู้นะคะเราไม่รู้จะกินตอนไหนนะคะ กระเทียดไว้พาตื่นมากก็ได้แกงได้พี่น้องเราจะไปรักบัวมาเยเทียนโอ๊ยโอ๊ย
ยังเอาเขาได้เบิ่งฟังนั่นอยู่
มันอยู่ผมอยู่ไปตู้ตู้แล้ว ตอนนี้บ่มี มาเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่แล้วเนาะใหม่ เนี่ยมาติก่อน
พี่
เบิดล่ะ
เมื่อแล้วมันมีน้อยเดียว
นอนเดี๋ยวกันนอนเดี๋ยว
เอามาปอกอยู่ข้างนอกไปสูยุ่งยุ่ง มีก่อนละนอ
ก่อนแล้วนอนทุกน้องที่เบิดแล้วเนาะ
อืม
ข้างในคุณมามีกี่ก่อนแล้วมัน
มีมีอยู่เลยแต่มันปัญญานี่เด้ต้นไผ่ต้นยังนี่
บ่อยู่แล้วนะ
นะคะทุกคนขาเนี่ยมันจะมาเก็บบักพริกพี่น้องมาเก็บบักพริกตามมา เพราะพี่คนปลูกไว้แบบ หลายถ้าง่วงง่วงมันกินหย่อนนั่นมันก็เลยอันนี้เอาลูกโดดมาสู่เอาเนาะ เอาลูกอ่อนๆ ถ้าเอาลูกแก่แล้วกูจิเพชรเพชรตายให้พริกเพิ่นปลูก เอาลูกไปให้ลูกโดดก่อน พริกนี่ใช้ใช้แกงได้นะแกงอร่อยแต่ว่า ตำบักหุ่งบ่ได้เลย
คิว
คิ้วเพชรพร้อมเพชรเป็นเพชรคือสิตายเพชรเป็นตาตายก็ยังอยู่ดี
เอา
อืมก็เก็บไปเลยสิคะ เก็บไว้เฮ็ดแรงนะพี่น้องเก็บไว้ทำกับข้าวได้ ไปต้มไปออม ข้อยสิรักบ่บัวไม่ง่ายขอได้เบิ่งเด้อ ปอนปอน
เยอะ
มึงหมุนเข้าไปเบิ่งดูตอนมันมันมันมีหมากไป
ไอ้หยีไม่มีบ่
มี เอาไปทำกับข้าวนะคะนี่ไปทำลูกโดดลูกโดดเอาไปทำแบบให้มันลอยอยู่แกงหน่อไม้นี่แกงจักถ้วยหนึ่งเอาจอเพราะกินอะไรบ่ได้นะกระเพาะขึ้น ก็ม่วนไปเลยสิคะ พืชผักสวนครัวพี่น้อง บักฮุ้งนี่ดิจูต้อยบักฮุ้งมานำ ย่างมาผู้เดียวก็ได้แกงหนึ่งแล้วนี่ อันนี้หนึ่งแกงนะคะเราจะไปเอาข้างบนด้วย ข้างบนนั่น
บ่พอหมกเอาเนาะไม่อยู่ในตู้ในเฮียนแล้วเหรอ
แกง
บ่อึด อันนี้มันจะเก็บมันไงขึ้นเบิดแล้วนี่เนาะเฮาบ่มาเก็บมันจักเทื่อบ่ค่อยเก็บมันพี่น้องไงมัน ก็ไงถิ่มเบิดนี่ อันนี้ข้างบักทั่วโอ้ข้างข้างบักบัวบอกบ่ตัวถิ่มแล้วกูก็ได้
เอาอยู่บอกบอก
เอาเลยเนาะเอามาเอานอน
ผู้ชายเอาให้เธออยู่เด้จำได้บอก
ฟันต้องเป็นมึงแหละล่ะ
เออมึงอะไรปอน
ที่สองหมากนี่นะ
เออเอาสองหมาแล้วแกงหน่อยๆนึง
ตรงหมามันก็เหลือเฟือแล้วมึงปีนึงคือเดิน
บ่ได้วะกู
นี่เพิ่มบ่ได้บ่ได้บ่ได้
กูบ่ได้
ฉันก็ไม่สิได้ฮะนี่
ได้นี่ฟังนี่ เอาน้อยเอาน้อยเดียวบอกหรือสองเลย
เออ หนหวยกับน้ำมากเลย
เอานี่นะ เอานี่บอก
นี่ดิ
อยากขาดเท่านั้นเนาะ
เอ๊ะเตะพักสตากู
เดี๋ยวแล้วเนาะ
เนี่ย
เออเอานั่นเห็นบ่ได้ตัวบาน
มึงก็หักทั้งขอบมันอีห่ามึงไปหักกุกมันจะสิได้
เบิดละ
เนี่ย บวบเล็กนะคะบวบเล็กเพราะบักเออเขากินไปแล้วนะคะบักเออบ่มีให้เฮ็ดแล้วนะคะ ใกล้จะได้กินน้องงัวแล้วงัวงัวกำลังสิออกลูกพี่น้องนี่ มันละแยกไว้ อืม แยกงัวไว้นะคะ ที่แรกน่ะสวยนะ
นี่ก็หักมาก
นู่นน่ะเลือกที่จะทำบ้านตรงนี้นะคะเพราะว่ามันมันติดน้ำหมองนี่ แต่ว่าอีแม่เพิ่นก็เลยจกสาให้มาอยู่ฝั่งผุ่นไปเลยก็เลยบ่ได้อยู่นี่ซ้ำ ใช่ไหมคะ เฮ้ยอีผักมึง เก็บแต่เพราะมันเหม็นจังหน่อยหน่อย
ถ้าผมมักเลยแวะผักกาดมีมดแดง มีมดแดงอันนี้นะ
หาใหม่เคาะหาใหม่เคาะอีห่า เคาะปังปังปังให้มันหลุดออก โอ้โหหาใหม่ใหม่ เด็กหน่อยจะได้ ข้อพระรู้เสตากูพะบา
มีมีดบ่
มีต้องอีกีบไปเดียว ตัดบอก
สร้างกะเฮ็ดตายแต่คอกอันไก่บ่มาเฮ็ดเอาอันครัวให้ข้อย
เออ กูสิว่าอยู่น้ำไก่อยู่หรอก
เออ ที่หยาบแท้
แม่ไปไสวะ
พุ่น จักแล้วยังไม่ใส่บุ นี่ว้ายนมก็ออกเพราะนม เก็บขะนะคะ เหม็นจังหน่อย แต่ว่าผักคานี่กินก็ตับกฮงกับแสบเลยพี่น้องเอาไปทอดกับไข่ก็อร่อยนะกินกับอะไรก็อร่อย
ผักเน่า
อืมแต่บันว่าบอกหอมบอกพักเน่าค่ะ มันเหม็นคือฮีเมียเอาบัตต่อ มักเน่าบอกเรื่องเขาต้องก่อนเน่าก็เก็บไปรถทับก่อนเพราะได้ต่ำเนาะ มักเน่าอันนี้มักเน่าอันน้ำได้นี่ นู่นหน่อยน้ำแน่นๆได้นี่โอ้ยบ่แม่น มักเน่าใหญ่อันนี้มักเน่าอันน้ำอยู่ทางพุ่นพุ่นก่อนนั่น ยังอ่อนอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวสมุนจะเอาบักเน่าก่อน
อันนี้เพิ่งกินทำไม
เอ้าใช้อันอันอันว่าเลขกวดแบนสิซื้อเลขลาวได้มื้อนี้
นี่นะนี่อย่างมันผลิตมีแต่มือผลิตไหม มีแค่แปด
เอามันต้องมีเลขนำอันใดอันหนึ่ง
แค่แปดนะ
เอามาพิสูจน์อีหวด เล่าหายอยู่ไส จะไปวัดบ่
พ่อใหญ่พอบ่
มันเป็นเอกที่ขนาด
พอมาหลายวันแล้ว
คุณข้าจะเอาเรื่องเนี่ยคุณบอกนักอีปุ่นแล้ว
เอาปูเอาแบนให้กินนี่น่ะ โอ้กูกี่เดียดร้อยยิ้ม
กตีเป็นเลขไว้ตอนนั้นโอ้
เอาแต่ชื่อได้เนี่ย
ฮะดิ ก็ต้องบอกได้ว่าได้ทุ่มในได้หลอดงวดนี้
ทุ่มแม่เพื่อ
เพื่อได้ค่าเครื่องทำน้ำอุ่น ผู้หมอโลบอกเขาจะไปช้อปปิ้งนะ
คือหมอโหลคือหมอโหลคือมัดเข่า
มือนี่ไปมัดเข่าแม่ มัดเข่าแล้วไป มือนี่กูไปเกี่ยวสูมีจีรีเลย
เออไม่พูดได้บอกเลยว่าจีไปเกี่ยวอยู่
จูนี่มือไปมัดไปกู้ขนน้ำเพียงหัวเข่านี่
บ่มีคนบ่มีคนบอกไงว่าจะได้ไปเกี่ยวเขาว่าจะก็ได้ลุกแหละ
มือมัด
อ้าว เพิ่นบอกว่า สีมีอันไปหาเฮานางอันนั้นพ่อมก็สิได้ไปแต่ตีห้า
มัดอีหลี
ถ้ามีเราไม่มี เข้ามาจากโมง
ตีชี
ตีสี่
อุ้ยอย่าว่าโทษ
มันนอน
บ่ท่านนอนได้ก็ได้ได้ล่ะ
ไปเลยได้ล่ะก็ได้ได้ล่ะ
เอามาเนาะกีบ
เปลี่ยนเป็นสี่ทุ่มนะ
มึงจะไปให้สี่ทุ่มอีห้ามันก็สิแจ้ง
เอ้าเขาเข้าใจเนาะ
หมอแบตมึงบ่มีไฟ
มาเลยแบกเลยมาเลยแบกเลย
มึงไปถามหมูอีกีบ หมูไปแล้วจังมึงจังเมื่อ
จากสันแล้วก็บ่บ่ต้องถามนะว่าต้องเฮ็ดหยัง
มือแรกมึงเอา
ขับรถแน่นอน
ไปเอา
แบกรถอีแตก รถอีแตกเขาเดี๋ยวมึงบ่มีแต่ละเขาบ่มีรถอีแตก
ให้ชูขี่มอเตอร์ไซค์
เขาจะไปมาจ้าโมงจ้ะ
เอาตื่นชูพร้อมตอนใดไปได้ กูเกี่ยวมาหาชู
ตีสี่
ได้
ผมว่าท่านนอนก็ได้อยู่
ก็ได้
เอาซาเล้งไว้แก่ติแม่
แม่นมันตรงไหนว่าท่านเขาไปมันเขาไปบ่ได้ลูก ว้ายไม่
อย่าไปเห็ดกูบ่อย่างนี้กูบ่เชื่อมึงจะเชื่อจมทุกปี มันแค่ทีมันสีง่าย
ถึงที่ตัวมึงก็ไม่เอาบูไปเพราะว่ามันงามแล้วพอแล้ว
เอาซาเล้งขนออกมา
ให้เบิ่งหาบ
ปีนั้นรถคันใดเหรอ
ให้อีปอนก็อีกิบก็ได้อีปอนก็อี
คันเนียนวะสี่คูณสี่
เอาเอา
สี่คูณ
เล็กแล้วปูให้
อย่างนี้ปะเนี่ย
เบิ้งอยู่ใส่บ่เดี๋ยว
สี่สอง
สลากมันดิ มันหมดอายุ
หวยคันสิวัดซื้อออกมากระไรโตแล้วไปเลยพี่
เบิ่งเบิ่งมาโคตร
นี่นี่นี่อันนี้สองพันยี่สิบสี่อันนี้ก็
เออได้ทุกตัว
สี่สิบสองมิลลิ
ผู้ดีเบิดมือนึงไรเอาเลขอยู่เนี่ยเลขมันร้อยโตอยู่นี่
ไหนเอาสั่งแม่
นายค่าขนมนะเอาเอาขอแม่มาเลยห้าร้อยอ่ะ
ขอห้าร้อย
เอาขายเศษไม่ได้เหรอพี่น้ำเก็บอะไรเก็บอะไรบอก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 พี่เจมส์ซิเก็บอะไร
เก็บขวด
ไหนค่ากินขนมขอ
พี่น้ำเป็นคนจนหรือคนรวย
คน
ขอตังค์แม่มาเลยห้าร้อยอ่ะ
เรารวยอยู่แล้ว
มันมาขอต้องมาขอ
ขออะไร
เอาเบิ้งหน่อยปอจะซื้อเลขยัง
เลขล่างมือแรกนี่สี่สองนี่แหละ
เนาะซื้อเอาเด้อเจ้าเอาเด้อใส่ตะกร้าไปอีกกี
แม่ที่ตอนแรก
เขาสิ
ใช่ดิ
อีหามึงแหวงหัวไปเลย
คือว่าฟันในวันรถคันนี้
เสร็จอันนี้เอานี่ดิบ่ฝันอันนี้ก็บ่ฝันเอาเอาเลขนี่แล้วบ่นี่
คอยผัด อีเบิง
สามตัวตรงๆนะฮะนั่น
กูผัดซื้อตัวนี้
พี่กี้ขี่จักรยานเด็กได้ไงอ่ะ
พูดถึงท่านหนึ่ง
สองเจ็ดหกผมไปออกสามนี่เกือบถึงนี่แหละเนาะกูเนาะ
อันนี้ก็รถหมานะอันนี้ก็รถหมา
เอออะไรอีเจขี้กับหมาอันอีเจแห้งหมาอีน่ะก็ได้
ซาเล้งกับหมา
มิตรมา
สามตัวเลยซาเล้ง
อ้วน
มีขุยจะบอกมาขืนเร็วใช่ไป
อันนี้ผัดสองเจ็ดนี่ อันนี้ผัดสาม
ตีเลขแล้วเอาแล้วไล่เลขเก้าแล้วบัดนี้เลขเก้า
พี่เบงสัน
ฮะ
พี่เบงสัน
เอาฉันเป็นคนบ่จริงใจเนาะ
เปลี่ยนไป
เอาออกแล้วอันนี้เสร็จแล้วนี่พี่น้องคะเดี๋ยวจะให้น้องปอนนี่นะคะเชฟเรา
เออ
จาก
แกงบ่
แกงบอกแกงก็ได้ดิ
แกงชนะ
ยานางยังไม่มี
ด้วยเฮียหรือขี่ไปอยู่เก็บเอา
เออเขาจะเข้าไปเก็บอยู่แกงมื้อนี้ก็ได้ได้แกงสดเนาะ
เจอ
สดไล่สดพี่น้องไล่สดได้มือแรง ทุกคนเราจะไลฟ์สดนะคะ อันนี้
สลับ
มะนาวเนี่ยก็ยังไม่ได้ล้างนะคนมะนาวเก็บจากสวนนะจ๊ะแบบมีเบอร์ทุกอย่างพี่น้องอยู่ในกันไม่ได้ซื้ออย่างนะคะสำหรับวันนี้คือไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ อันนี้คือผักขาผักเนา หน่อไม้แล้วก็แกงหมูแกงก็ได้
แกง
แกงดีกว่าว่า
มันสิหมก
หมูมันนั่นเขายังบ่มีหมูมื้อนี่
เออ
นะคะพี่น้องแล้วน้องเพิ่งจะเข้าไปทำธุระในบ้านนะคะพี่น้องคะอันนี้เราก็จะแกงแรงนะคะเจอกันไลฟ์สดวันนี้นะคะพี่น้องคะพามาทายอันบรรยากาศอยู่บ้านนอกบ้านหน้านะคะพี่น้องคะอยู่หากินแบบธรรมชาติ
คือจะไลฟ์ให้ดูทั้ง สองช่องทางพร้อมกันทั้ง YouTube แล้วก็ Fan page นะ
แล้วตัวนี้เหรอ
สองกล่องเลย
เออได้
เออเลย
นะคะเจอกันตอนเย็นนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องพึ่งกับน้องกิฟต์และน้องปอนไปหาทำธุระไปหากดน้ำกดได้ไว้ถ้ากินก่อนนะคะพี่น้องสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
น้ำเบิดแล้ว บ๊ายบาย